แล้วตัดภาพมาดีนะเหมือนกันแล้วมาติดสวนกับคูเวคูแล้วมุมนี้แล้วนี่มาเปคูมาสเปซซ้ำ
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกมที่ 2 กับในแผนที่มิรามา PMGC 2020 ในรอบ final ครับเครื่องบินบินจากด้านบนขวามาจบด้านล่างขวาพอร์โตพาไลโซถือว่าเฉียบ
อุ้ย หน่อยแล้ววงอุ้ย วงเล่นกันขอบวงช่วงเฟส2บอกเลยว่าไม่ได้อะไรนะเอาจริง
ใช่ครับผม
เพราะว่าเข้าไปจับจอไปแพ็คตรงกลางนั่นดีกว่าแล้วที่บอกกันแล้วดูเอ้า เป็นไอช็อตผู้ชมครับไปน็อกละอุ้มได้โอ้โห kill feed ปีนี้อันนี้บอกเลยว่าอ่านยากจะจัดฮะ
มันเป็นกราฟิกนั่นเอง
จริงครับเฟิร์สบัตครับชมว่าไอช็อตครับจากซีเคทมาเลเซียครับ
ใช่ครับผมสวยๆครับเอาเฮ้ย
เฮ้ยลาเซนัสเฮ้ยลีออนเหลี่ยมใกล้ลีออนขับมาแล้วจอด
เอา โอ้โห
เปิดก่อนโอ้โหเข้าหัวจากฝั่งตัวลีออนคุณผู้ชมเอเค
โอ้โหมุมของเฮสนัทเนี่ยมันเต็มตัวครับผมลีออนเนี่ยขึ้นมาแค่ 70% ของตัวครับผมแล้วยิงก่อนด้วยครับพี่ไฟรอแต่ทนทานไม่ไหวจริงครับ
ครับ
น่าจะมีนะ
ขอให้มี skin ส่วนตัวของคนอย่างนี้นะแล้วถ้าลงกล่องขายเพราะว่าเนี่ยไม่แน่นะ
ใช่
เพราะว่าแชมป์โลกน่าจะมีเอาจริงปีนี้เลย
อ้าวอย่างนี้คุณพูดถึง RRQ Athena
ใช่ครับผมพูดถึงพาวเวอร์ครับผม
นี่เอาเฉียบโอ้โหแล้วลักซี
โอ้แล้วซักซี่ค่รับไปน็อก 2K ได้แล้วเอาฝั่งตัวรอระเบิดรถเลมาแล้วหายสองเขาทางฝั่งดีเอว่ามูฟมาแล้วซักซี่ซับ 2K ออกเกมไปหนึ่งเหมือนกัน
โอ้โหไปแยกเล่นครับซีเคจินมีปัญหาครับครั้งนี้ครับผมเหลือแค่3คนที่ยืนอยู่ครับผม
โอ้อยากจะเปลี่ยนทีมเจิม
แม่คุณไปเจอซีเคจินเหรอ
ใช่
นี่เป็นไงล่ะของจริง
อย่าเชื่อนะ
ครับผม
อันนี้เสียแค่หนึ่งไงหนึ่งสามคนก็เอาอยู่เก่งโซ่ผมมาบอกแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่ การเจอไม่มีผลและคิงไปโดนน็อกจาก ICY เอาโนว่ามีปัญหาในการมูฟแล้วแล้วสเปรย์ดอกนี้ผมเบอร์ลินไอยังไง
อุ้ย ไปครับ
Power 88 KPS สติลคิวมาให้ได้นะครับดอกนี้โอ้แต่ว่าไกลพอสมควรครับพี่ดิว
จริงครับแล้วเดินมั่วซุบไปได้เพราะนี่ครับคอตเลตรอเขาอยู่เหมือนกันแล้วทางฝั่งอาซีวายครับเสียมคิงออกเกมครับ
โอ้รับขอบวงครับ Power ระวังให้ดีสายเปิดมาน้องทูตอประวัง
อุ้ย ตัวท็อปครับด้านหน้ามีพาราบอยแล้วดูมุมนี้ครับเคาะมุมไกลอยู่ทางฝั่งตัวไอซ์ครับ อุ้ยบ้านทำคนเช็คหรือเปล่าซูท็อปครับเหลี่ยมใกล้
โอโนวาออเดอร์
สองคนเลยนะตรงนี้
มีซ้ายอยู่ฮะ Power ดูดีๆว่างผมหัวท็อปขึ้นตะโขบมาอย่างัดสุด
โอ้นี่ภาคเหรอฮะ หลบครับหลบหน่อยซูท็อปงี้เหรอแล้วโผล่หัวจิมมี่
เฮ้ยอย่าวัดแหมผมละเสียวจริงๆน็อกเมื่อไหร่เนี่ยบันเทิงแน่นอนโอ้พาวเวอร์ครับผม
ถูกต้องอุ้ยแล้วเฮ้ยโนว่าจะเข้าหลังผู้ชมฮะ
ซูดด้วย
จริงครับ
เอาละครับกลายเป็นว่าตอนนี้ซูดเข้าวงไม่ได้ในเฟสที่3แต่ว่านี่ไงสปาออฟ
แล้วโอ้ดิอีอาร์ครับเป็นระเบิดสปาบอกไปหนึ่ง
โอ้โหพาวเวอร์ดักแบบนี้เลยเหรอฮะหน้ากระดานครับผมเรียงหนึ่ง
แล้วดูครับสุดครับจะเข้าหลังโนว่าเดี๋ยวพ่อแล้วดูอ้อมเฮ้ยเพื่อนเขาได้เพื่อนมาเลยครับชิดซ้ายเลยแล้วไซลายครับแล้วโปเตโต้แอโร่วูฟเหลือหนึ่งคนครับเล่นช้าโหจะหลุดผู้ชมฮะ
ขออภัย
อุ้ย ไปครับโล่งนิดนึงระวัง
ระวังนิดนึงน้องอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
โอ้ที่ภาคใช่ไหม
มาก
บอกแหละ
ลุ้นทีมไทยเขาเรียก
เอาดีต่อไปครับ
นะฮะ เห็นยัง
แล้วแกนั่งอยู่หลังพุ่มกะเพราอยู่มั้ง
อย่าขึ้นเยอะ แม่ตรงนี้
อุ้ยเอาแล้วครับ
เฮ้ยระเบิดเอาแล้วไงโอ้โหแตกตื่น
แล้วออเดอร์แล้วออเดอร์แล้วออเดอร์ลูกนี้ครับเน้นจากกรุงปักกิ่ง
เรียบว่า
โอ้โห เต็มตัวก็ไป
ว่าแล้วช็อตนี้ว่าแล้ว
โฮอินวัน แล้วดูครับเดินเลยครับพอล็อกหนึ่งแล้วดันมาต้องดูครับว่ามีคนคอนซ้ายมาแต่ภาพมาลิควิดเหลี่ยมใกล้ตรงนี้มาลิควิดตกรถไปหนึ่งครับเหลือเชื่อกว่า
โอ้โหตัด ครับตัดมาจังหวะนี้ไปขอดูช็อตพาวเวอร์กับโฟเอ็มอาโนวาหน่อยฮะเอานี้
แล้วสามครับผมเพื่อนครับตากล้องกลับไปดูหน่อย
กลับให้หน่อย
ตากล้องโอเคตากล้องแล้วปาดมามุมใกล้พอไผ่แล้วหนึ่งครั้งครับเหลี่ยมใกล้สเปนมาจะคอสข้ามมาแล้วจิมมี่ต้องถูกสต็อปพาวเวอร์มีปัญหา
กลับมาแล้ว เรียบสอง เอา โถ มีปัญหาเรื่องไฟแล้วตอนนี้พาวเวอร์ผมเดี๋ยวเชื่อตรงนี้เดี๋ยวไอ
การดูมุมใกล้กิวี่ปั๊มยาอีกหนึ่งวิเท่านั้นออกซ้ายมาไม่ไหวครับโอ้ตัวค้ำไม่พอคุณเฟรมเขายังมีสัก6 คนจริงๆก็พาวเวอร์
ระเบิดนี้เป็นปัญหากับพาวเวอร์บ่อยมากตั้งแต่รอบดีกเตตแล้วผมบอกให้ตรงนี้
แล้วจิมมี่ครับคุณดูโมโมแล้วคุณเฟรม เขาเจอไม่ได้แชมป์คุณเจอไหมคุณยังแล้วดูออเดอร์ลูกนี้เน้นๆจากปากกิ่งวีด แล้วโอ้โหเช็ดมาครับจนซับออกเกมแต่ป่าไฟไล่ครับจิมมี่แต่จิมมี่ดันใส่ด้านหน้าครับ1-1กับไอซ์เหลี่ยมใกล้อย่างนี้ไอซ์บอกเลยว่าเก็บ4โชว์ทีหนึ่งแล้วจีน่าครับเรามาติกได้แล้วตัดภาพมาดีน่าเหมือนกันแล้วมาติกสวนกับคูเวคูแล้วมุมนี้แล้วนี่มาเปคูมาสเปซซ้ำ ได้มา2คิวชมครับอยู่ที่หน้าครับแล้วพักเปิดจบ16ฮะไม่มีภาพ
โอ้โห
โอ้
ไปพลาดเองเฉยเลยครับพาวเวอร์จังหวะนี้โอบอยครับควัก grenade มาอาหลับลีออนเอ็กเนี่ยเจ็บหนักมากครับแล้วลูกนี้เป็นยังไงซิกนายโดนน็อกไปครับผมจากโรซีนโอ้และนี่สวนเข้ามาจากดันเต้เอ็มโฟบัวโตใส่โรซีนน็อกดาวน์ไปเหมือนกันโอบอยระเบิดเก็บลีออนเอ็กน็อกดาวน์ไปครั้งที่2แล้วครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้โห บอกแล้วเกมนี้แล้วโอ้ยร้อนเลยนะสันๆเราขึ้นเขาสูงตรงนี้อย่างโกคุณเฟรมผู้ชมฮะ รับฟรีในมุมนี้เอวันนั่นออกมาด้านหน้าฟุตบอลลิสที่ติดเหลี่ยมเข่าแล้วดู โอ้โหผมกำลังมองหาแล้วจิมมี่ครับเราดันเต้ได้
ตรงนี้15ทีม50บาร์ครับ17นาทีผ่านไปครับผมคนนี้หน้าพาวเวอร์และดันเต้โดนเก็บออกจากเกมโดยจิมมี่ครับโนวามาเรื่อยๆเลยครับหลังจากเก็บพาวเวอร์ไป8คิวเลสออกเกมหมดตีครับซุกตัดน็อกซินเตอร์ได้โดยมี RM16 ครับ โอ้โหแล้วซุกเก็บเซนิเตอร์ออกจากเกมไปเลยครับ
ครับผม
พาราบอยครับเอ้าแล้วออเดอร์ไปทำอะไรพาราบอยน่ะ
โอ้โห เปิดเลยแล้ว ตัวว่าครับตามเลยครับสงสัยนัดไปเล่นเดธแมทกันหรือเปล่า
ฮะ
เนี่ยนัดไปเล่นเดธแมทยังไง
<laughs> ผมว่างั้นอ่ะ
นะฮะตรงนี้อุ้ย
15 16อีกแล้วอ่ะ
15 16ครับโนว่าครับนี่ไม่ใช่อายุนะออกผู้ชมฮะ
<laughs> Ranking
ครับผม
โอ้เชื่อคุณเลย
พูดแต่เอวันยังออกไม่ได้นะฮาซากิมุมนี้ค่อนข้างโกครับล็อกโกดังขาดผู้ชมครับแล้ว วงกำลังบีบมาเอวันต้องออกครับ มีสองอย่างนี้เอวันที่ทำได้คือออกจากเกมแล้วก็ออกจากโกดังฮะเลือกเอาเลยนะฮะ
เรียบร้อยผมซิกนายไหลตายไปแล้วครับ มาเอาหน่อยซุกยังไง
ตัดมา แล้วนาวีจิ้มโกดัง RQ หายไปไหนอีก2คนผู้ชมฮะแล้วแจ็ค รถระเบิด2คันแล้วตัดภาพมาโอบอยได้คิวมาเป็นลีออนจากอาซาหลังสเปรย์มาเลยจะเล่กดไม่ลงแล้วพิเศษรถระเบิดหายไปหนึ่งแล้วนี่ตกรถขายที่2 RQ ครับเบอร์ไม่เดินแล้วระเบิดโต้ซ้ำตรงนี้เรียบร้อย
ไอช็อตนะส่งเออร์นี่ออกจากเกมไปครับผมเลเล่ปิดโจ๊กเกอร์ออกจากเกมเหมือนกันแอโร่เหลือ1คนแต่ได้1คิวเบียร์11โดนเก็บไปเหมือนกันจากรอครับ
โอ้โห โอ้แล้วสวักกินครับไปน็อกซินเนอร์จากโฟเอ็มได้แล้วฮาซากิครับไปน็อกโซเคจากฟุตบอลลิสมาแล้วดูเหลี่ยมนี้รอครับไปน็อกจีนายตอนนี้เหลือแค่D2E จาก RQ แล้วจีนายโดนไม่ทอย3ออกเกมอีกหนึ่งเหมือนกัน
ระเบิดของฮาสกิจะปิดลุดได้ไหมครับขึ้นมามุมนี้สวยจัดเลยระเบิดโอ้โหเหลือแค่10ครับผมลุด
แล้ว
แม่เอายังไงจะดันเลยไหมฮาตากิปั๊มเลือดเหมือนกันอีกลูกหนึ่งฮาตากิปาหรือเปล่านะมองไม่เห็นปั๊มเลือดขึ้นมาลุดขึ้นมาเอาเลยครับบูโซนบีบมาหาลุดแล้วพี่ไฟรอจังหวะนี้ขึ้นดีดมาแล้วชิดมาได้ชิดมาได้ซิกแซกอยู่ซิกแซกอยู่พี่ไฟรอกลายเป็นลุดทำได้ไม่ดีครับผมเป็นฮาตากิได้เปรียบกว่าเลยครับ
โอ้แล้วลุดครับลุด แล้วรอ โอ้ต้องชมจังหวะนี้นิ่งมากสกิผู้ชมฮะ เราดูวงก็ขึ้นมาชุบทางฝั่งตัวเพื่อนน้องอยู่ด้านฝั่งเลนาเล่ครับไปน็อกชาลีจากอาราสเลเยอร์ได้เหมือนกัน
โอ้โห
โอ้เข่านี้ขึ้นยากตัดมาเฮเว่นครับระเบิดด็อกโปเรโต้หนึ่งแล้วดูวงออกขวาอย่างนี้อุ้ยฟุตอีสปอร์ตคุณเฟงผู้ชม กับซีเคจีที่ผมถ่ายไว้นะ
สวยฮะ
ยังอยู่
ยังสวยอยู่นะซีเคจิน
นะครับ
เอาละแมททอยครับเปิดน็อกสวากินได้โดย AKM ครับแมททอยได้คิวมาเป็นสวากินเลยครับผมอย่างไวครับโฟเซนโดดเข้าบ้านมาได้ครับแต่บ้านนี้อยู่นอกวงเฟสที่5ครับผมในวงเนี่ยรออยู่แล้วครับซีเคจินครับผม3-4ครับ
โอ้แล้วกอนโซ่แกเช็คเหลี่ยมใกล้ด้านหน้าแล้วดูดันมาจีแซด ต้องถอยมาเล่นเพราะมี3คนเสีย 2K ช่วงแรกนะกับการ rotate นะครับ
ใช่ครับผม
ไปเจอ BTR ดัก pick off แล้วตัดภาพมาตรงนี้ฮะ GZ
เฮ้ยคนนี้พาวเวอร์ฉีกมาถึงด้านหนึ่งเก่งโซ่เปิดน็อกซักซี่ไปก่อนครับผมแม่สวยงามกันแล้วเก่งโซ่เก็บซักซี่เกมซีเคจินบวก1คะแนนครับผมตอนนี้
อู้แล้วเซน่าเหลี่ยมนี้แล้วดูเดชลูกนี้ครับเน้นๆมาชมฮะจากอเมริกาใต้ครับ ถึงไหม
ไม่น่าถึงนะ เงียบไปเลยฮะ
เงียบกริบครับผมเพื่อนนะอู้แล้วเซน่าครับคอใส่ไซรัส
ผู้ทีมซีเคมาเลยเดิน4ครับ เรียบร้อยเลยครับไซรัสโดนน็อกดาวน์ไปจากโอบอยแล้วขออยู่ฮะเซนาซ่าพยายามจะเก็บทิกซี่ครับผมแต่ว่ามีมุมปิดอยู่แล้วมาฟิโอโซ่ครับผมตัดคืนมาครับโอบอยน็อกไปแล้วเพื่อนอยู่ไกลด้วยครับ
โอ้โหเล่นไม่ได้ครับดูครับแกดักต้องบอกว่ากระจายพื้นที่ในเพจตรงนี้
คุณดูนะคุณซัฟเฟอร์ท่านผู้ชมครับซูดกับโฟเอ็มมาอีกแล้วครับในวง
3 ไกลมาก ครับ จริง
แม่ตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วครับ
โอ้โหแล้วชาลีบูดตายมาเป็นคิวของเลนเล่จากเอโรวูฟชมครับแล้วดูเหลี่ยมนี้มาฟิโอโซ่ครับ กระจายกัน3คนตรงนี้ครับปิดทุกเหลี่ยมเขาที่ว่าปีนเข้ามาได้นะดูเช็คมาฟิโอโซ่ครับ
ยังไงฮะมาฟิโอโซ13 ทีม 33 ชีวิตครับเลขสวยครับ3313ครับผม
ครับผม
เฮ้ยขึ้นตะโขบมาคิวปิดขึ้นแน่นอนแบบนี้โล่งๆคิวปิดขึ้นไหมไม่ขึ้น
โอ้โหจะมานั่งนิ่งนะดูเขามาแล้วดู
คุณดูดิ
ง้าง
เฮ้ยสวยปะ
เข้าหลุมโอ้
โอ้ย
ย double kill ยงมาจากโปเตโต้หายเลย
แอโร่วูฟ
จบ 13ครับ
เหลือ1คน
อุ้ย
ตั้งแต่ต้นเกมเข้ามา12และมี4 kill พาวเวอร์เข้าวงก่อน <laughs> โอ้โหจังหวะนี้โคยหน้าพาวเวอร์มาทาตีกับจีนครับผม
โอ้ รวมล่างนะ
แม่ เฮ้ยโอ้ยโปเตโต้เอาไปอีก1น็อกถามจริงแล้วโปเตโต้บาดอีก1เป็น4
โปเตโต้
kill 3 kill ของโปเตโต้แล้วครับ
โอ้แล้วเคาะไล่มาตรงนี้แล้วดูเฟซตรงด้านล่างขึ้นไม่ได้แล้วดูวอลบอยโอ้โหขาดอยู่หนึ่งนัดผู้ชมฮะห้อยพระอะไรครับเนี่ย
2 คนนะขออภัย โอ้โหยังไงซีเกจีนรอเลยจังหวะนี้ เชื่อว่าทำได้นาวีจบ11วันนี้นาวีบูดอยู่ครับ10เป็น A1 ครับผมปาระเบิดไป1ลูกมี damage ติดไปค่อนข้างหนักเลยครับ100 กว่าครับมุมนี้
น้องรักที่เดิมน้องรักเก่งโซ่สแปมอยู่ตรงนี้แล้วดูมุมมันบีบกับเคพีเล่นค่อนข้างยาก
คุณดูเก่งโซ่นะ
ขอลูกเดียวเนี่ยลูกเดียวมุมนี้เนี่ยลูกเดียว
ท่านผู้ชม ดูเก่งโซ่นะแม่แต่ก่อนครับ
เก่งโซ่ครับแล้ววิ่งกลับ เปลี่ยนใจครับเปลี่ยนใจเมื่อกี้ดูหัวโยกแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
RQ จบอันดับ9ครับไปเจอ วงครับโอ้โหมี3 คิวเมื่อกี้นะ
มาฟิโอโซ่ฮะท่านผู้ชมครับไปตัดทางด้านอีกหนึ่งน็อกได้นะเกมนี้ก็มานะครับ
ครับ โอ้โหไม่เข้าบ้านผู้ชมฮะ
ต้องเข้าทั้งหมดเลยครับ BTR จีกับจินแล้วก็โคนิน่าพาวเวอร์ครับตรงนี้ ผมเอาแล้ว GZ โอ้โหโดนซุดขึ้นมายิงบนหัวไกลๆครับผมประมาณ200 เมตรครับ
แกกดผ่านช่องหน้าต่างมาแล้วไอช็อตครับน้องวงอีกหนึ่งเหมือนกัน ทำไมเวอร์โซเก็บเรนาเล่โอ้โหแล้ววุบจบอันดับ7ไป5อยู่แล้วดูเหลี่ยมนี้กอตเลต โอ้โหเราแบ็คไว้ครับไปน็อกคอร์ดมอสซีเคตจินครับ
เอาแล้วครับคนเดิมอะ
ซุนจังหวะนี้แล้วดูที่มาฟอร์เซน
คุณดูนะ โซ่เก็บ3โชว์ไปทีไป
ต่อไปน้อง
เก่งโชว์ไปเก่งเก่งเอาหน่อยเว้ยแล้วดูฮะด้านอื่นครับกอนโซ่โดน
ซิ
headshot จากซีโยแล้วไม่ไหวครับซีโยปิดเก่งโซ่ฮะ
ออกมาเจอซุดครับ
เฮ้ยที่6 2เกมถือว่าสวยนะครับ
ซุดจริงไหมหอมกันนั่นแหละซุดจริงๆนะ
ซุกซน
ฮะ
ตรงนี้
โอ้เล่นค่อนข้างยากคุณผู้ชมครับเกมนี้
ผมว่าซีเกตจีนทำได้ดีแล้วนะครับ2 เกมจบใน6
ครับ
2เกมเลยครับผม
โอ้แต่ที่น่ากลัวแล้วเคาะมาฟิโอโซ่กดอีกหนึ่งครับฟอร์เซนวนวงพอดี โอ้จังหวะลงไปเคลียร์ ซีเคตจินที่ด้านล่างดูครับขึ้นมาไม่ได้ครับโคลิน่าพาวเวอร์ฮะ
แบบนี้น่าจะปิดอันดับที่5ไปนะครับสำหรับโคนิน่าพาวเวอร์ครับผมไหลไปแล้วครับอันดับที่5เป็นโคนิน่าพาวเวอร์ครับ โอ้โหตอนนี้ทีมจากไทยของเราออกหมดแล้วนะครับที่ดีที่สุดคือซีเกตจีนอันดับที่6ครับ RQ อันดับที่9ครับแล้ว BR ลักซี่ดันมาครับเหลือ2คนกับไรเซนครับ ขยับมาแล้วครับผมดูซูดยืนตำแหน่งได้ดีนะฮะมิติใหม่ในการเล่นของซูดครับผมกล้าเล่นมากขึ้นครับแล้วก็
ครับ
teamfight ดีขึ้นเยอะเลยขึ้นมาสเปนี่ไงซีโอ M249 9 ล้าวเลย
รถนอนทันโอ้โหลักซี่เราไปหนึ่งโยแล้วขอมาเมโซสกิลคิวแล้วดูครับโอ้โหไปโผล่ตัวเยอะอย่างนี้แล้ว ICY สวนมามาฟิโอโซน็อกผู้ชมมา
เปิดเลยครับอัลฟาเซเว่นแล้วดู ICY
เฮ้ย ICY เดินแรงใส่ ถึงหรือเปล่าตรงนี้อู้หูเช็ดบาง ICY อู้แล้วไม่กล้าที่สุดเขาด้านบนครับมีหนักอยู่หนึ่งเหมือนกันนี่ครับ เป็นเซนาเท็กซัสและมุมไกลตรงนี้แล้วขึ้นสโคปมานี่ฮะ โดนกดอยู่แล้วลายเส้นวิทยาจบอันดับ4ผู้ชมครับด้านล่าง
มี2คิวเกมนี้ เอาละครับตอนนี้เข้าอยู่ในวงกันหมดแล้วครับสำหรับทางด้าน เฟสที่6ครับ3ทีมอัลฟาเซเว่นครับซูดครับทางขวาเป็น 4M 4M เล่นแบบนี้แชมป์นะครับผมบอกเลย 4M
จริงครับโอ้โห4คน4คิวเท่ากับ4คนของซุดเท่ากับซุดมี 2 คิว
ไม่ได้อวยนะแต่เขาเล่นดีจริง การมุ้งการหมูการยืนโซนตำแหน่งนะ
ครับ
ใครที่อยาก ทำทีมเนี่ยดู 4M เล่นไว้ครับ
แล้วก็ซื้อตัวมาเลยนะ
อะไรนะ
เราก็ซื้อตัวเข้ามาเลยตรงนี้นะฮะ
โอ้โห
คนละ50 ล้านนะครับผม สาร
นี่ไงแล้วกอตเลดขึ้นมาป่าใส่เซนาเทซ่าครับไม่ทันระวังครับมุมนี้ซูดยิงฟรีวงหา 4M หวานเจี๊ยบครับผม
โอ้โหวงแล้วดูครับปาสโมกขึ้นครับทำสโมกวอลเข้าไปดันใส่ทางฝั่งตัวอัลฟาด้วยครับ3-4ลูกขึ้นตรงนี้มาแล้วโดนเนี่ยจะมาฟิโอโซ่ไอซีวายเต็มขาชมครับ โอ้โห
โอ้สี่
เบรกเกมบุกครับลูกนี้ผมบอกเลยนะแล้วดูตั้งตัวแล้วเจอมามือซานซานไปซ้ำออกเกมอีกหนึ่ง
โอ้โห คิวติวมาได้ครับ
ครับ
5 kill ไปแล้วครับ 4M
ดูครับวนออกขวามาตรงนี้ครับแล้วยิงได้ฟรีๆครับทุกเหลี่ยมผมบอกเลยคุณเฟรม โอ้โหวงนี้บอกเลยว่าบุฟเฟ่เลยนะยิงฟรีตลอดแล้วดูฮะ
ดีดีไม่ดี 4M เกมนี้นี่ Forest Win นะ
ใช่ครับแล้วดู คือบังคับให้ซุดแบบวิ่งตัดแล้วดูขึ้นสเปรย์มาซุกลากตามมาสโมกมาเข้าถึงเข้าสองแล้วซุกครับแล้วอาซีวายได้แล้วลากซ้ำหายอีกหนึ่งแล้วเป็นซินยอโดนน็อกไป
โอ้ย โอ้ย โอ้โห double knock M4 คูณ4ของซุกแล้วเป็น triple knock ของซุก
แล้วซุกติด แล้วซุกตลาดอาเดลี่
แล้วซุกเป็น โอ้ยเอเลยหรือเปล่า โอ้ quad kill ไม่ได้ฮะ
ซุก โอ้โหซุกหนึ่งซุกสองซุกโอ้โหเป็นซินเฮอร์ฮะ
เฮ้ย ซุกสามซุกสามฮะตรงนี้โอ้โหวิดิว
บอกเลยว่าซุดจริงๆสาม
ของจริงฮะยิงงานแลนครับผม
ครับผม อุ้ยโซ่ตัวจากปักกิ่งนะซุก โอ้โหแล้วดูครับมาฟิโอโซ
โอ้โหแชมป์อยู่ไม่ไกลฮะ
จริงฮะ
ผมบอกเลย
คือถ้าแบบนี้เอ็มอาร์เซเว่นแจมมาบวชเลยปีหนึ่งอะ
อะไรนะ
<laughs> หยอกหยอก
ผลตั้งแต่โทรหญิงอะนะ
นะฮะแล้วทีซุกครับดันใส่ล้อพี่ครับแล้วดู
ตีหนึ่ง
เฮ้ยแล้วรอตรงนี้ไม่ทันนะปั๊มยาวนี้ 4M ตามสูตรครับ
4AM ครับตามสูตรครับผม3ไก่ไปแล้วครับทัวร์นาเมนต์นี้แม่แล้วเป็นซุกอีกแล้วครับ โอ้โหผม
ต้องให้นะ
ให้นิ้วโป้งเลยนะผมบอกให้เยี่ยมครับ
ใช่ครับ <laughs> นี่ไง คนอย่างนี้นะคนนะ ยกนิ้วให้ forward เหมือนกันนิ้วโป้งเล่นดีเกมนี้
MVP มาดูกันนะซุกครับผม4 kill damage 461 แล้วก็ survival time 25 นาทีครับ
คุณมาดู kill damage ผู้ชมครับเป็นกราฟให้ดูนะครับ kill นี่เป็นกราฟสีส้มส่วน damage เป็นแท่งสีน้ำเงิน โฟร์เอ็มเกมนี้จ่ายไป1,200ได้มา8 kill ก็อู้แล้วอัลฟาเซเว่นจ่าย1,900ได้มา9 kill คุณเฟรมผู้ชมมาแค่จ่ายเยอะมากนะตรงนั้น
ครับผม แมตช์ summary ฮะ
ครับ
4 kill ครับผมเป็นของมาฟิโอโซครับผมขึ้นมานะตรงนี้โอ้โห kill กลายเป็นไอช็อตอีกแล้วครับ309 เมตรครับ
ครับ
200% grenade kill ครับโปเตโต้ถามจริงฮะ2ตัวนั้น
ลูกนั้นไง
ลูกนั้นบันเทิงเริงลม
ลูกเดียวหารสองถูกต้องฮะ
นะครับนมเปรี้ยวแล้วก็มาพี่เดินทางไกลก็เป็นโปเตโต้ที่รอดเข้ามาจากเฟสที่1ที่ไปโดนตัดกลางทางนะ11
โอ้
กิโลฮะ
ผู้ชมครับอุ้ยหัวตารางเปลี่ยนแปลงเป็นผู้ชมครับอันดับหนึ่งเกมนี้ผู้ชมครับเป็น 4M ครับบวกมาเกมที่แล้ว23แต้มครับอันดับ2เป็นคัสดิจิตอลแอติกครับบวกมา0ครับอุ้ยแล้วดูห่างกัน20แต้มตรงนี้อันดับ3เป็นซีเคทมาเลยครับบวกมา5แต้มครับอันดับ4เป็นโนวาบวก5ครับอันดับ5เป็นซุดบวก12ครับฟุตบอลอันดับ6นะฮะบวกมา4ครับแล้ว BTR เกมนี้บวก10ครับอยู่ที่อันดับ7อันดับ8เป็นโคลิน่าพาวเวอร์ครับบวกมา9อู้ถ้าทีมไทยตกไปหน้า2หมดนะผู้ชมฮะ
แม่อันดับที่9 RRQ Athena ครับบวก4คะแนนครับอันดับที่10 เป็นอัลฟาเซเว่นครับบวก21ครับนาวีบวก3ครับซีเคจินบวก5ครับผมแอโร่วูฟครับผมบวก7ครับพาวเวอร์บวก0ครับแล้วก็อาหรับครับบวก2ฮะ
ครับ
A1 บวก1ครับผมแม่ท่านผู้ชมครับ